ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ช่วยเซฟเก้าอี้ แมนยูลุ้นสามแข้งคืนสนามก่อนเจอเชลซี เช็คอัปเดตแข้งเจ็บ รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูเจอเก้าอี้ร้อนเกมดวลเชลซี ยี่สิบ กันยายนนี้ เช็คอัปเดตแข้งเจ็บ สี่ ราย คาดมี สาม คนหายทันกลับมาช่วยทีม ขณะที่ลีซันโดมาร์ติเนสยังไร้กำหนดคัมแบ็ก รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูไนเต็ดกำลังเก้าอี้ร้อนอย่างหนักหลังทำผลงานช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลย่ำแย่ โดยมีรายงานว่าบอร์ดบริหารสโมสรจะให้โอกาสอีก สาม นัดเริ่มตั้งแต่เกมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือเชลซีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ เวลานี้นักเตะแมนยูมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ สี่ คนและคาดว่าจะคืนสนามได้ดังนี้ ลิซโดมาร์ติเนสเจ็บเข่า ปราการหลังอาร์เจนไตน์บาดเจ็บซ้ำที่หัวเข่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่เวลานี้จะกลับมาลงซ้อมเบาๆได้แล้ว แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะกลับมาลงสนามอีกครั้ง คาดวันคืนสนามไม่ระบุ เดียโก้ดาโลเจ็บกล้ามเนื้อ ดาโลถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสชุดลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากบาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้ไม่ได้ลงเจอแมนซิตี้ในนัดที่แล้ว และต้องลุ้นว่าจะลงดวลเชลซีได้หรือไม่คาดวันคืนสนาม ยี่สิบ กันยายนพบเชลซี เมสันเมาส์ไม่ระบุ เมาส์โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเกมชนะเบอร์ลี่ สามต่อสอง โดยตอนแรกคาดว่าไม่หนัก แต่ก็อดลงเล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ อย่างไรก็ตามน่าจะหายทันเจอเชลซีอดีตต้นสังกัด คาดวันคืนสนาม ยี่สิบ กันยายนพบเชลซี มาเตอุสคุนย่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง คุนย่าบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมชนะเบอร์ลี่จนต้องถอนตัวจากทีมชาติบราซิล และพลาดนัดพบแมนซิตี้ แต่เชื่อว่าคงฟิตทันดวลเชลซี คาดวันคืนสนาม ยี่สิบ กันยายนพบเชลซี ผีร่วมวงสามยักษ์ใหญ่กระทิงคว้าวลาโฮวิช แมนยูไนเต็ดกำลังแข่งกับเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด และบาร์เซโลนาเพื่อเซ็นสัญญากับดูซานวลาโฮวิช หอกเซอร์เบียวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่งสัญญากับยูเวนตุสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า ตามรายงานจากลากัซเซตตาเดลโลสปอร์ต ดูซานวลาโฮวิชเป็นชื่อที่ถูกเสนอให้แมนเต็ดก่อนปีศาจแดงคว้าตัวเบนจามินเชสโกและยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับแข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ตามรายงานของฟาบริโซโรมาโนวลาโฮวิชทำผลงานได้อย่างร้อนแรงให้กับยูเวนตุสในฤดูกาลนี้ โดยยิง สอง ประตูใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นาทีในเซเรียอาและ สอง ประตูจาก สามสิบเอ็ด นาทีในแชมเปี้ยนลีก กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียทำ สอง ประตูในเกมที่ยูเวนตุสเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ต่อ สี่ ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคาร ลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อแดนมักกะโรนีรายงานว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกลับมาให้ความสนใจวลาโฮวิชอีกครั้ง และต้องแข่งกับแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาเพื่อแย่งชิงกองหน้าชาวเซิร์ฟ ขณะที่เรอัลมาดริดก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับวลาโฮวิชเช่นกัน โดยสื่อสเปนรายงานว่าราชันชุดขาวคือจุดหมายปลายทางในฝันของนักเตะ ฟิชเคสระบุว่าเรอัลมาดริดมองว่าวลาโฮวิชเป็นโอกาสทางการตลาดที่ไม่มีใครเทียบได้ เนื่องจากกองหน้ารายนี้จะหมดสัญญากับยูเวนตุสเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล มีรายงานว่าราชันชุดขาวได้ติดต่อกับทีมงานของวลาโฮวิชในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน ยี่สิบห้า ดังนั้นความสนใจของพวกเขาจึงไม่ใช่เรื่องใหม่ เรอัลมาดริดเชื่อว่าการมีวลาโฮวิชอยู่ในทีมไม่เพียงแต่ทำให้คาเลียนเอ็มบัปเป้ได้พักเท่านั้น แต่ยังทำให้ชาบี้อลอนโซมีกองหน้าที่สามารถตรึงเซ็นเตอร์แบ็กฝ่ายตรงข้าม และเล่นในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย ระดับทีมชาติอังกฤษ บัตรเชงบอสเจงไม่เคารพไมนู นิกิบัตอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์รูเบน อโมริมกุนซือโปรตุเกสไม่ให้ความเคารพคอบบี้ไมนูที่เป็นถึงนักเตะทีมชาติอังกฤษมากพอ บัตรเคยด่าอโมริมที่ปฏิบัติต่อแข้งลูกหม้ออย่างมาคัสแรดฟอร์ดและอเลโดกานาโชที่ตอนนี้ย้ายทีมไปแล้ว และครั้งนี้เขามองว่าไมนูไม่ควรถูกจำกัดเวลาการลงสนามสำหรับคอบบี้ผมไม่คิดว่าเขาได้รับความเคารพในแบบที่เขาควรจะได้นะ อดีตมิดฟิลด์พันดุกล่าวเขายังเป็นเด็กหนุ่มผมเข้าใจ เขาเริ่มตกลงเล็กน้อย ผมก็เข้าใจได้นะ แต่เขาเคยแจ้งเกิดขึ้นมา เขาเล่นให้ทีมชาติอังกฤษ เขาคือนักเตะระดับท็อปจริงๆ ไม่ว่าสโมสรไหนก็อยากได้เขาทั้งนั้น แต่เขากลับโดนปัดตกข้างทาง ตอนนี้ทัศนคติของเขาอาจเป็นแบบ นายเอาข้าลงมาในเกมดาร์บี้ตอนที่เรากำลังโดนเฆี่ยน ข้าต้องพึ่งพาตัวเองบนสนามฟุตบอลแห่งนี้ รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนไบรอัน ร็อบสันและปีเตอร์ชไมเคิลออกโรงวิจารณ์หนัก เหตุไม่ปรับระบบการเล่นจนทีมไร้ชัย ทำอนาคตคุมผีแดงสั่นคลอน แม้สื่อจะเผยว่าผู้บริหารผีแดงยังไม่คิดด่วนปลดอโมริม แต่อดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนโดนวิจารณ์ยับหลังเกมดาร์บี้แมตช์จากการให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแมนยูไนเต็ดต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมสถานเดียวหากต้องการให้ทีมเล่นในระบบอื่นที่ไม่ใช่ สาม สี่ สามต่อกรณีดังกล่าวร็อบสันอดีตกองกลางกัปตันทีมระบุว่าอโมริมสมควรรู้จักยืดหยุ่นในแง่แท็กติกเนื่องจากการเล่นด้วยระบบเดียวตลอดเวลาทำให้คู่แข่งจับทางได้ง่ายผมรู้สึกว่าในฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องยืดหยุ่นแท็กติกบ้างหากคุณเล่นแบบเดิมสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าคู่แข่งของคุณจะรู้ทางเพราะเทคโนโลยีในทุกวันนี้มันเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเขาต้องยืดหยุ่นนิดหน่อยร็อบโบเอ่ยเมื่อ สิบแปด กันยายนตอนนี้ทีมในพรีเมียร์ลีกแทบทุกทีมเล่นในระบบ back four แทบทั้งนั้น ดังนั้นสำหรับผมหากคุณเล่นในระบบ back four แทน back three คุณจะสามารถสอดแทรกอะไรได้มากขึ้นเช่นกัน บางคนอาจคิดว่าระบบ สี่ สอง สอง ล้าสมัยดังนั้นผมจึงอยากแนะนำระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งคุณจะบุกได้ดีกว่า ผมคิดว่ายูไนเต็ดสามารถเล่นในระบบนี้ได้กับการมี สี่ กองหลัง หากคุณยังต้องการเล่นกองหลัง ห้า คนคุณต้องชิงยิงประตูนำหน้าก่อน และจากนั้นก็เล่นเกมโต้กลับ ผมคิดว่ามันเป็นระบบที่ดีเช่นกันแต่หากคุณตกเป็นรองผมรู้สึกเสมอว่ามันขาดกองกลางหรือกองหน้า เพราะคุณเล่น ห้า กองหลัง ด้านชไมเคิลอดีตนายทวารทีมชาติเดนมาร์กจวกการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อของอโมริมว่าเขายกตัวเองอยู่เหนือสโมสร มันเป็นงานของคุณ คุณถูกจ้างมาเพื่อให้พาทีมชนะ แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้ เขาชนะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมยูไนเต็ดที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง การยึดถือระบบของเขาไม่ได้ผล บรูโน่ แฟร์นันด์บอกหลังเกมเมื่อวันอาทิตย์ว่ามันยากที่ต้องเล่นในแดนกลางที่มีคนน้อยกว่าคู่แข่งหนึ่งคนเสมอ เพราะคุณไม่อาจคุมพื้นที่ได้ ระบบอาจดูดีแต่มันไม่ได้ผล ผมไม่คิดว่าระบบจะสำคัญขนาดนั้น สำหรับผมศาสตร์และศิลป์ของโค้ชคือการนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากตัวนักเตะ ตอนนี้ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้เล่นด้วยศักยภาพที่ตัวเองมี พวกเขาแลดูสับสนมันไม่เป็นระบบโดยเฉพาะกองหลัง ด้วยเหตุนี้ผู้จัดการทีมจึงต้องเปลี่ยนบางอย่าง ยักษ์เดนชี้ผีควรเลือกดิบูดอนน่าเฝ้าเสา ปีเตอร์ชไมเคิลบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเซ็นสัญญาเอมิเลียโนมาร์ติเนสหรือจานลุจิดอนนารุมามาเป็นผู้รักษาประตูมากกว่าไปดึงเซนเนอร์ลาเมนผู้รักษาประตูคือหนึ่งในตำแหน่งที่เป็นปัญหาของแมนยูไนเต็ดแต่พวกเขาลงเอยด้วยการเซ็นลาเมนมาจากอันเวิร์ปและปล่อยให้อันเดโอนาน่าย้ายไปอยู่กับแทบซอนสปอร์ในแบบยืมตัวตอนที่พวกเขาตามหานายด่านใหม่แมนยูไนเต็ดยังตกเป็นข่าวกับมาร์ติเนสและดอนนารุมาซึ่งทั้งคู่จะช่วยเพิ่มประสบการณ์ในระดับท็อปท้ายที่สุดมาร์ติเนสอยู่กับแอสตันวิลล่าต่อและดอนนารุมาลงเอยด้วยการย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนโชว์ฟอร์มเข้าตาในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เราควรเซ็นสัญญาเอมี่มาร์ติเนสนะที่จริงแล้วเราควรไปคว้าจารุจิดอนนารุมาในตอนที่เรามีโอกาสชไมเคิลกล่าวตอนมาร์ติเนสนะทุกสิ่งมาลงตัวและรู้สึกเหมือนกับเป็นข่าวที่ดีมากๆเพราะเขาเป็นผู้รักษาประตูในแบบที่แมนเต็ดควรมีลัมเมนถูกยกเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยแววดีแต่ก็ถูกตั้งคำถามว่าเขาจะรับมือกับความกดดันของการเป็นมือหนึ่งแมนเต็ดได้หรือไม่สำหรับลัมเมนน่ะผมขอบอกตามตรงเลยผมไม่เคยได้ยินชื่อของเขาจนมีข่าว ผมรู้ว่าเขามีสถิติยอดเยี่ยมสำหรับสิบลีกท็อปของยุโรปแต่นั่นเป็นการเล่นกับอันเวิร์ปในเบลเยียมเป็นทีมที่จบอันดับห้าสถิติไม่ได้แสดงให้คุณเห็นว่าจะตอบสนองอย่างไรหลังทำพลาดหรือจะรับมือกับความกดดันที่แมนเต็ดยังไงความกดดันที่สโมสรนี้ไม่เหมือนกับที่อื่นในฟุตบอลนะ เบสิกอย่างแน่นฮีตันเผยลัมเมนซ้อมได้แจ่มเข้าตาทอมฮีตันผู้รักษาประตูวัยเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเซนเนอร์ลัมเมนสร้างความประทับใจให้กับเขาอย่างมากในการฝึกซ้อมตั้งแต่ครั้งแรกๆหลังย้ายมาร่วมทีมลัมเมนวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากรอยัลอันเวิร์ปมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายโดยผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมรายนี้เซ็นสัญญา ห้า ปีปีศาจแดงเอาชนะคู่แข่งสำคัญหลายๆทีมรวมถึงแอสตันวิลล่าและกาลาตาสรายในดีลนี้โดยเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของยูไนเต็ดยกย่องลัมเมนว่าเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมและมีศักยภาพสูง ผู้รักษาประตูรายนี้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลัมเมนถูกคาดหมายว่าจะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่อังเดโอนาน่าถูกปล่อยตัวออกจากทีมแบบยืมตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมรายนี้สร้างความประทับใจให้กับทอมฮีตันผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ไปแล้วในการฝึกซ้อมครั้งแรกกับสโมสรซึ่งเขาได้ยกย่องพื้นฐานผู้รักษาประตูของเด็กหนุ่มรายนี้เขาเพิ่งซ้อมได้ไม่กี่วันเองแต่เขาก็ดูเป็นเด็กมีของอยู่นะฮีตันกล่าวในพอดแคสต์ Training Ground Guru เด็กคนนี้ใจเย็นและมีบุคลิกที่แข็งแกร่ง พื้นฐานผู้รักษาประตูของเขาน่าประทับใจมาก และผมคิดว่าผมพูดแบบนั้นกับเขาหลังจากฝึกซ้อมร่วมกันมาได้ สองสาม วัน อายุแค่ ยี่สิบสาม ปีและเพิ่งย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝึกซ้อมได้ไม่กี่วันแรก และเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจมากจนถึงตอนนี้ ผมชอบพื้นฐานผู้รักษาประตูของเด็กคนนี้เอามากๆ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ